สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ นี่คือต้าจีนโดยนายหงอู่ สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน คลิปนี้ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับฮ่องเต้องค์หนึ่งของราชวงศ์หมิงที่ทำสถิติครองราชย์ยาวนานที่สุดในบรรดาฮ่องเต้ราชวงศ์หมิง ยาวนานถึง สี่สิบแปด ปี นอกจากจะทำสถิติครองราชย์ยาวนานที่สุดแล้วครับ ยังทำสถิติไม่ออกว่าราชการยาวนานกว่าฮ่องเต้องค์ใดอีกด้วย นั่นก็คือ สามสิบสาม ปี บางตำราก็บอกว่ายาวนานถึง สามสิบห้า ปี บางตำราก็ลดลงมาหน่อยบอกว่า ยี่สิบแปด ปี แต่ไม่ว่าจะ สามสิบสาม สามสิบห้า หรือ ยี่สิบแปด ปีก็นับว่ายาวนานมากครับ เรามาทำความรู้จักกับฮ่องเต้สันหลังยาวองค์นี้กันครับ เฮียแกใช้ชื่อรัชศกว่าว่านลี่ พระนามหลังสวรรคตหมิงเสินจง ในที่นี้ผมขอใช้เสินจงนะครับ หมิงเสินจงมีชื่อเดิมว่าจูอี้จุน ปีคศหนึ่งห้าเจ็ดสองครับ หมิงมู่จงสิ้นบุญในวัยเพียง สามสิบห้า ปี เด็กชายจูอี้จุน องค์รัชทายาทซึ่งมีอายุเพียง เก้า ขวบก้าวขึ้นบัลลังก์มังกร โดยมีบุคคล สาม คนพิทักษ์ค้ำจุน ได้แก่ หลี่ไทเฮาพระมารดา จางจวี้เจิ้งและขันทีเฝิงเป่า สิบปีแรกของราชการว่านลี่นั้น มังกรน้อยยังอยู่ในโอวาท แม้อยากแผลงฤทธิ์ซ่าแค่ไหนก็ต้องเก็บทรง จางจวี้เจิ้ง ภายใต้การสนับสนุนของหลี่ไทเฮาและขันทีเฝิงเป่าจึงปฏิรูปการเมืองการปกครองได้อย่างเต็มที่ ทำให้สิบปีแรกของรัชศกว่านลี่เป็นสิบปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง จนได้รับการกล่าวขานว่าว่านลี่จงซิง มีทั้งการปฏิรูปราชการ ลดข้าราชการซับซ้อนไร้ประโยชน์ รีดไขมันส่วนเกินและปิงดูดเลือดออกไป กำจัดกังฉินขุนนางชั่วพวกสวาปามทุจริตคอร์รัปชันที่ทำตัวเป็นเสนียดจันไรของแผ่นดิน อย่างรุนแรงแข็งกร้าว โดยไม่สนใจว่าคนนั้นจะเลียเก่งแค่ไหน ส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมใช้บทลงโทษและให้รางวัลตอบแทนด้วยกฎหมายมาตรฐานเดียวกัน ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมคนของใคร จางจี้เจิ้งทำงานไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นสิบปีแห่งคุณภาพตั้งใจทำงานจริงจังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมีการปฏิรูปภาษีและที่ดินทำกินให้พวกอมที่ดินคลายที่ดินออกมาอีกทั้งส่งเสริมการเกษตรทำให้มีพื้นที่ทางการเกษตรเพิ่มขึ้นจากราชศกหงจื้อที่มีพื้นที่การเกษตรลดลงครึ่งหนึ่งจากต้นราชวงศ์เหลือเพียง ยี่สิบสี่ ล้านไร่พอได้รับการปฏิรูปโดยจางจี้เจิ้งแล้วเพิ่มเป็น สี่สิบสาม ล้านไร่ด้านความมั่นคงของประเทศ จางจี้เจิ้งสนับสนุนฉีจี้กวางอย่างเต็มที่ในการปกป้องภัยชายแดนพลทหารทำงานรับใช้ชาติอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ใช่ตัดหญ้าเลี้ยงหมาถือกระเป๋าให้เหล่านายพลทั้งหลายภายใต้การบริหารของจางจี้เจิ้งทำให้งบประมาณการคลังเกินดุลโดยไม่ต้องเป็นนักกู้แต่อย่างใด ว่านลี่ปีที่สิบคศหนึ่งห้าแปดสอง จางจี้เจิ้งสิ้นบุญถึงแก่อสัญกรรมหลังจากสร้างคุณูปการให้ต้าหมิงมาสิบปีนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดินหมิงเสินจงตั้งหน้าตั้งตารอโอกาสมานานกระดีกระดาที่ตาแก่ผู้เข้มงวดอย่างจางจี้เจิ้งตายได้สักทีมังกรที่ดื้อดึงเอาแต่ใจเป็นทุนเดิมจึงออกฤทธิ์คึกคะนองเริ่มต้นยุคสมัยเสื่อมถอยของราชวงศ์หมิงพาแผ่นดินดำดิ่งสู่เหวลึกหมิงเสินจงพอมีอำนาจเต็มที่ก็ทำการกำจัดพรรคพวกของบุคคลทั้งสามจางจี้เจิ้งขันทีเฟิงเป่าและหลี่ไทเฮาประกอบกับพวกจันไลซึ่งอดอยากปากแห้งเสียผลประโยชน์มานานเมื่อได้ทีจางจี้เจิ้งจากโลกนี้ไปก็เป่าหูฮ่องเต้เต็มที่ใส่ร้ายป้ายสีจางจี้เจิ้งย้อนหลังหลี่ไทเฮาพอหมิงเสินจงมีอำนาจเต็มก็ย้ายไปประทับตำหนักอื่นลูกชายโตเป็นควายผู้เป็นแม่ซึ่งแก่ชราไม่สามารถกำราบได้ต่อไป ในปีคศหนึ่งห้าแปดแปดหมิงเสินจงก็เริ่มหย่อนยานราชกิจและมุดหัวอยู่ในตำหนักไม่ออกว่าราชการอีกเลยโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าฮ่องเต้ของแผ่นดินทำอะไรอยู่หรือตายห่าไปหรือยังหมิงเสินจงตัดขาดจากการบ้านการเมืองแบบนี้ทำให้ระบบราชการเสียระบบหนังสือราชการมากมายและปัญหาสำคัญต่างๆที่ขุนนางทูลเกล้าข้างค้างเป็นจำนวนมากเรื่องเร่งด่วนถูกแช่ไว้เป็นเดือนๆการแต่งตั้งขุนนางรอแล้วรออีกไม่มีอะไรเกิดขึ้นขุนนางจึงต้องหันหน้าไปพึ่งขันทีที่จะสามารถเชื่อมต่อกับฮ่องเต้ได้นานวันเข้าเลยเกิดการติดสินบนไปไปมามาขุนนางต้องประจบเอาใจยกยอปอปั้นขันทีที่ทรงอิทธิพลส่วนพวกขุนนางที่ไม่ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อขันทีขันทีย่อมใช้อำนาจนอกระบบกำจัดด้วยวิธีต่างๆตามอัธยาศัยต่อไปนี้ครับคือเหตุผลที่ประวัติศาสตร์ได้วิเคราะห์ไว้ว่า ทำไมหมิงเสินจงจึงสันหลังยาวไม่ออกว่าราชการยาวนานถึงสามทศวรรษ ซึ่งแตกต่างจากจูหยวนจางประถมฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงที่ขยันตัวเป็นเกลียว จูหยวนจางหมิงไท่จู่เคยทำสถิติประชุมขุนนางสามครั้งในหนึ่งวัน ผมไม่รู้ว่าตลอดการครองราชย์ของจูหยวนจาง จูหยวนจางได้นอนพักบ้างหรือเปล่า เพราะจูหยวนจางยกเลิกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเสียเอง เรียกว่าเป็นทั้งฮ่องเต้ควบนายกรัฐมนตรี งานทุกอย่างล้วนรายงานตรงมาที่จูหยวนจาง นอกจากนี้ยังวางกฎระเบียบอย่างละเอียดยิบเหมือนเป็นคู่มือแต่ละงานแต่ละอย่าง ถ้าจะเปรียบนะครับก็คือจูหยวนจางถึงขั้นบอกว่าจะกวาดบ้านให้สะอาดต้องใช้อะไรกวาดและกวาดอย่างไร เหตุผลที่หมิงเสินจงไม่ออกว่าราชการยาวนานสามทศวรรษขุนนางหลายคนไม่เคยเห็นหน้าฮ่องเต้ ข้อแรกครับ เพราะไม่มีใครคอยกำกับอีกต่อไป เมื่อจางจี้เจิ้งก็เสียชีวิตไป พระมารดาก็ย้ายที่ประทับ หมิงเสินจงจึงไร้พันธนาการทั้งปวง สามารถปล่อยตัวตามสบายเอ้อระเหยลอยชาย ทำตัวเสเพเลวไหลตามสะดวก ข้อที่สอง หมิงเสินจง สำลักความสำเร็จตลอดรัชสมัยว่านลี่ต้าหมิงได้รับความสำเร็จทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ถึงสามครั้ง ทั้งศึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ และตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งการรบใช้งบประมาณอย่างมากครับ ต้องขูดรีดเลือดเนื้อประชาชนต้าหมิง หมิงเสินจงเคยส่งขันที ห้าสิบ คนออกไปตรวจตราการจัดเก็บภาษีฉุกเฉิน สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนจนเกิดการต่อต้านในหลายๆพื้นที่ ข้อที่สาม หมิงเสินจงไร้คู่แข่งในราชบัลลังก์ พี่ชายสองคนเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควร ส่วนน้องที่มีอยู่เกิดจากแม่เดียวกันจึงไม่มีกรณีการแย่งชิงบัลลังก์ทั้งก่อนขึ้นครองราชย์และหลังครองราชย์จึงไม่ต้องแคร์หรือหวาดหวั่นอะไร ทำอะไรตามใจฉัน ข้อที่สี่ ปัญหาด้านสุขภาพครับ หมิงเสินจงเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีก็มักจะอ้างว่าป่วยและไม่ออกว่าราชการ และอาการปัญหาสุขภาพก็เหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเวียนหัว ร่างกายอ่อนแอ โรคตาและปวดเท้า โรครุมเร้าจนถึงขั้นเกือบหูหนวก นักประวัติศาสตร์บอกว่าอาการด้านสุขภาพที่ย่ำแย่ของหมิงเสินจงครับ ทำให้เฮียแกต้องเริ่มก่อสร้างสุสานในวัย ยี่สิบสอง ปี และใช้เวลาประมาณ ห้า ปีก็สร้างเสร็จ ขณะที่หมิงเสินจงอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น โดยปกติครับฮ่องเต้มักจะสร้างสุสานของตนเองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ในกรณีของหมิงเสินจงที่ทำเสร็จตั้งแต่อายุยังน้อย นักประวัติศาสตร์บอกว่าเห็นได้ชัดว่าหมิงเสินจงสุขภาพไม่ดี และตระหนักว่าอาจจะเสวยสุขอยู่บนโลกได้อีกไม่นาน แต่ก็ปาเข้าไป ห้าสิบเจ็ด ปีถึงจะสวรรคต มีข่าวลือว่าการที่หมิงเสินจงป่วยนั้นครับ เป็นป่วยการเมือง ดื่มเหล้ามากเกินไปและเข้าหอล่อกามไม่หยุดพักหยุดผ่อน เลยไม่มีกำลังวังชาจะพยุงร่างกายอันอ้วนท้วนสมบูรณ์ มานั่งประชุมขุนนางได้แต่หลักฐานประวัติศาสตร์ยุคใหม่จากสุสานของหมิงเสินจงครับ กลับพบว่าขาขวาของหมิงเสินจงในโลงศพนั้นสั้นกว่าขาซ้ายอย่างเห็นได้ชัด และมีร่องรอยของการเจ็บป่วยอย่างเจ็บปวด เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าหมิงเสินจงประสบปัญหาอาการปวดเท้าจริงๆ ข้อที่ห้า หมิงเสินจงกลัวขุนนางดุด่าราชวงศ์หมิงค่อนข้างจะให้อิสระในการวิพากษ์วิจารณ์ฮ่องเต้ครับ ขุนนางคนหนึ่งเคยส่งหนังสือตำหนิหมิงเสินจงอย่างสาดเสียเทเสียว่าเป็นจอมตัณหาโลภโหดร้าย อ้วนท้วนสมบูรณ์เกินไป ไร้ความสามารถและเกียจคร้านสันหลังยาว ขุนนางคนนี้ถูกลงโทษโดยการไล่ออก หมิงเสินจงน่าจะหนังหน้าหนาพอสมควรครับ จึงไม่กระเทือน ภายหลังแม้จะมีคนส่งหนังสือด่าก็ไม่อีหนังขังขอบ ทำตัวชิลไปวันๆ และเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทั้งปวง หมิงเสินจงเลยไม่ออกว่าราชการเสียเลย สบายใจ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลอื่นนะครับ อีกว่าหมิงเสินจงต้องการตั้งลูกชายที่เกิดจากสนมเจิ้ง ซึ่งเป็นนางบำเรอคนโปรด เป็นองค์รัชทายาท แต่ขุนนางในราชสำนักคัดค้านหัวชนฝาเพราะเห็นว่าลูกชายสนมเจิ้งนั้นไม่ใช่โอรสองค์โต เรื่องนี้ทำให้หมิงเสินจงที่รักสนมเจิ้งสุดหัวใจเซ็งยิ่งนักนะครับ จึงดื้อดึงตามประสาคนเอาแต่ใจและขี้หงุดหงิด หน้างอเป็นปลาทูคอหักไม่ออกว่าราชการให้เมื่อยจักแล นักประวัติศาสตร์ให้ความเป็นธรรมกับหมิงเสินจงระบุว่าการที่หมิงเสินจงครับไม่ออกว่าราชการแบบนี้เป็นผลดียิ่งนักนะครับต่อการปกครอง เพราะทุกอย่างในประเทศก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ถ้าหมิงเสินจงขยันออกว่าราชการทุกวันประเทศน่าจะพังยับมากกว่านี้ ดังนั้นจึงเป็นคุณและโชคดีของประเทศต้าหมิงที่ฮ่องเต้ขี้เกียจสันหลังยาว มากกว่านั้นครับนักประวัติศาสตร์ยังชื่นชมการปกครองของหมิงเสินจงว่าคมในฝักการเฉยเมยต่อการปกครองปล่อยให้ตำแหน่งข้าราชการว่างเว้นไม่สนใจจะแต่งตั้งนั้นเป็นกลยุทธ์ที่แจ่มแจ๋วมากเพราะเป็นการลดจำนวนข้าราชการไปในตัวประหยัดงบประมาณและขั้นตอนการดำเนินงานก็คล่องตัวเป็นไปอย่างรวดเร็วส่วนบุคคลต้นแบบครับที่ทำให้หมิงเสินจงไม่ออกว่าราชการนั้นไม่ใช่ใครไหนไกลเลยครับคนผู้นั้นคือปู่ของหมิงเสินจงเองหมิงซื่อจงราชศกเจียจิ้งได้ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ สันหลังยาวให้ผู้เป็นหลานหมิงเสินจงอย่างน่าภาคภูมิใจ หมิงซื่อจงเองครับตลอดราชการก็มัวคลุกอยู่กับการทรงเจ้าเข้าผี หาวิธีเป็นเทพเป็นเซียน ทำไมฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงถึงสันหลังยาวไม่ต้องออกว่าราชการแต่งานบ้านงานเมืองก็ยังดำเนินไปได้ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นราชวงศ์หมิงครับ อย่างที่บอกครับว่าจูหยวนจางยกเลิกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและสั่งงานแต่ละกระทรวงเอง ต่อมาจูตี้หมิงเฉิงจู่ฮ่องเต้รัชกาลที่สาม ซึ่งปรีชาสามารถงานล้นมือ ทั้งงานปกครองงานวิชาการไหนจะต้องเป็นจอมทัพออกศึก จนไม่มีเวลาไปเล่นสนุกกับเมียน้อยนะครับ หมิงเฉิงจู่จึงตั้งกองงานราชเลขาขึ้นมา เรียกว่าเน่ยเก๋อ และมีอำนาจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขุนนางทั้งหกกระทรวงยังต้องเอียงหูฟังเน่ยเก๋อ ในรัชกาลหมิงซวนจงจึงให้ขันทีในสังกัดซือหลี่เจี้ยน ร่ำเรียนหัดเขียนหนังสือช่วยงานปกครองบางส่วนอย่างเป็นกิจลักษณะเพื่อควบคุมอำนาจของสำนักเน่ยเก๋อ อำนาจสูงสุดของเน่ยเก๋อคืออนุมัติและตอบทีกาแทนฮ่องเต้แล้วถวายให้ฮ่องเต้มีวินิจฉัย ส่วนอำนาจสำคัญของขันทีจากซือหลี่เจี้ยนก็คือเขียนคำวินิจฉัยตามพระราชดำริของฮ่องเต้ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ครับถ่วงดุลอำนาจกันเอง แม้ฮ่องเต้จะเกียจคร้านฝักใฝ่ไสยศาสตร์และความสำเริงสำราญหรือเข้าหอล่อกามากกว่างานบริหารบ้านเมือง แต่ระบบราชการก็ยังสามารถดำเนินไปได้ จางจวี้เจิ้งอยู่ในสังกัดเน่ยเก๋อที่สามารถปฏิรูปได้จนเห็นผลหลายอย่างนั้น ก็ต้องอาศัยขันทีอย่างเฝิงเป่าซึ่งอยู่สังกัดซือหลี่เจี้ยนให้การสนับสนุน และฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงครับมักจะไม่ชื่นชอบสำนักเน่ยเก๋อ เพราะเน่ยเก๋อมักจะขัดใจฮ่องเต้ทุกเรื่อง เช่นเรื่องที่หมิงเสินจงจะตั้งลูกของสนมเจิ้งเป็นรัชทายาทเน่ยเก๋อก็คัดค้านหัวชนฝาจนต้องยอมถอย ความเหลวแหลกของฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงครับในประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสี ของราชวงศ์ชิงเผ่าแมนจูที่ต้องการยึดเครดิตฮ่องเต้ของชาวฮั่นเพื่อผลประโยชน์ในการปกครองของตัวเอง อันนี้ก็ต้องชั่งใจไว้ด้วยว่านักประวัติศาสตร์เป็นชาวฮั่นแล้วเหยียดเผ่าพันธุ์ชาวแมนจูหรือไม่ หมิงเสินจงฮ่องเต้สันหลังยาวครับในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีครองราชย์มาถึงปี หนึ่งหกสองศูนย์ ก็ได้ย้ายไปอยู่ในสุสานที่บรรจงสร้างมาตอนอายุ ยี่สิบสอง สมความปรารถนา หลังจากเป็นฮ่องเต้มายาวนาน สี่สิบแปด ปี จูฉาหลัวรัชทายาทขึ้นครองราชย์สืบต่อราชบัลลังก์เป็นฮ่องเต้หมิงกวางจง แต่ครองราชย์ได้เพียง ยี่สิบเก้า วันก็สิ้นวาสนารีบตามผู้เป็นพ่อไปติดๆ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของว่านลี่หมิงเสินจงฮ่องเต้รัชกาลที่ สิบสาม ของราชวงศ์หมิง กดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากต้าจีนนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่โชคดีและมีความสุขนะครับ ขอบพระคุณครับ